พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ธันวานี้ที่ภูท็อกค่ะ ค่อยๆขึ้นแล้วค่ะ ลำแสงสวยมากเลยนะคะ โผล่พ้นยอดเขา ถ้าเราอยู่ตรงช่วงหว่างเขาเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ค่อยๆเห็นอย่างนี้ก็สวยมากเลยนะคะ แม้ทะเลหมอกยังไม่มาแต่ธรรมชาติก็งดงามเสมอค่ะ นั่น พี่พระอาทิตย์มาแล้วค่ะ ฮัลโหล สวยมากเลย อรุณสวัสดิ์วันใหม่พร้อมๆกันค่ะ พี่อาทิตย์มาแล้วนะคะ รักทุกคนเหมือนเดิมนะพี่อาทิตย์ ว้าว ฟ้าก็สวยอะ สวยมาก ฟ้าก็สวยนะคะ แม้ลมจะไม่พัดไม้ก็นิ่ง ก็เหมือนเป็นนางแบบนายแบบให้เรา อ่ะ แจ่มค่ะ แจ่ม
ถ่ายริมไลท์หน่อย
รัศมีมาเต็มๆ แจ่ม มีใครหลงรักธรรมชาติเหมือน Sinuch ไหมคะ Welcome to Thailand ค่ะ